กราบสวัสดีคณาจารย์ ผมเอกวิทย์แซ่เจียง หกสองศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าห้า นะครับ ของผมนะครับก็จะเป็นชิ้นงานชื่อว่า โคไพรหรือกูปรีเองนะครับ กูปรีนะครับหรือโคไพรหนึ่งในสัตว์สงวน สิบห้า ชนิด ของไทยนะครับ สถานภาพปัจจุบันนะครับ ถือว่าสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วนะครับ ลักษณะทั่วไปของกูปรีนะครับ ตัวผู้มีสีดำตลอดทั้งตัว บางตัวช่วงท้องมีสีเทา เขา เป็นวงโค้งไปข้างหน้านะครับ ปลายเขาของตัวผู้นะครับ จะแตกเป็นพู่คล้ายเส้นไม้กวาดแข็งนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของสัตว์ชนิดนี้นะครับ ขาทั้งสี่มีถุงเท้าสีขาวนะครับ ตัวผู้มีเหนียงคอที่ยาว ในตัวผู้ที่มีอายุมากนะครับ ตัวเมียมีสีเทาถึงสีแดง คล้ายวัวแดงตัวเมียนะครับ ตัวเมียมีวงเขาที่แคบกว่าตัวผู้นะครับ กูปรีนะครับจะไม่มีวงก้นที่ จะไม่มีวงก้นสีขาวที่ก้นนะครับ ลักษณะนิสัยของกูปรีก็ก็จะค่อนข้างคล้ายวัวแดงเลยนะครับ พวกมันนะครับอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชา รอยต่อระหว่าง จังหวัดศรีสะเกษและประเทศไทยนะครับ และกระจายพันธุ์ทั่ว เวียดนาม ลาว และก็ไทยนะครับ ชอบหากินตามป่าโปร่งนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ประมาณการมีการ ประมาณการว่า กูปรีหลงเหลืออยู่ในโลกประมาณ สองพัน ตัวและมีมากกว่า แปดร้อย ตัวอยู่ในประเทศกัมพูชานะครับ แต่ช่วงสงครามเวียดนามนะครับที่ลุกลามไปทั่วทั้งอินโดจีนทำให้เกิดสงครามการเมืองในกัมพูชาช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ กูปรีและสัตว์ป่าจำนวนมากถูกล่าอย่างหนักเพื่อเป็นอาหารและเป็นสินค้านะครับ รวมทั้งระเบิดได้สังหารกูปรีลงเป็นจำนวนมาก กูปรีถือเป็นสัตว์ ที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับประเทศกัมพูชาเพราะถูกยกให้เป็นสัตว์ประจำชาตินะครับ กูปรียังถูกใช้เรียกชื่อแทน ทีมฟุตบอลของจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วยนะครับ ช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ จะมีการถกเถียงในวงการวิชาการถึงการมีอยู่ของกูปรีที่ยืดเยื้อยาวนานนะครับ จน ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของกูปรีนะครับ จากรายงานของ ไอ ยู ซี เอ็น นะครับ ชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวนะครับ หรือว่ากูปรีเนี่ยได้ สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานของผมนะครับ เทคนิคที่ใช้ในการทำงานนะครับ ผมใช้เป็นเทคนิค เครื่องปั้นดินเผานะครับ แนวคิดนะครับ ผลงานของผมนะครับ มีชื่อว่ากูปรีผู้วัวป่าผู้สูญไป ผู้สูญไปนะครับ วัวป่าโบราณที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้น่าเสียดายที่หลงเหลือเพียงภาพความทรงจำเก่าๆ กูปรีที่ถูกล่าโดยนายพราน อีกมุมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการล่าของนายพราน แต่อีกด้านหนึ่ง มองว่าเป็นการบันทึกภาพของนายพรานเพื่อเป็นหลักฐานสำคัญไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาบทเรียน จะช่วยให้คนรุ่นหลังนะครับ ได้สนใจในชีวิตสัตว์ป่าที่ยังมีลมหายใจอยู่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มากกว่าที่จะต้องมาศึกษาสัตว์ป่าที่ถูกกล่าวว่ามันสูญพันธุ์หรือถูกลืมเลือนไปนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างวัสดุและเทคนิคที่นำมาสร้างชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานของผมนะครับ ก็จะเลือกเป็นวัสดุดินเหนียวนะครับ เพราะเป็น เพราะผมมองว่าดินเนี่ยเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้ครับ เทคนิค ดินเผานะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคโบราณที่มนุษย์คิดค้นขึ้น เพื่อนำมาสร้างงานศิลปะและผลิตภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้นะครับ มาตั้งแต่โบราณด้วยการเผาไฟและเคลือบเป็นดินเผานะครับ เพื่อความคงทนของมันนะครับ สาเหตุที่เลือกใช้เทคนิคนี้เพราะความเก่าของเทคนิคเครื่องปั้นดินเผานะครับ เปรียบเหมือนความเก่าโบราณของวัวป่ากูปรีครับ